เคยรู้สึกไหม ว่าการถูกคนรักหักหลัง มันไม่ได้แค่เจ็บ แต่มันเหมือนโลกทั้งใบที่เราเคยสร้างมาด้วยกัน มันพังลงต่อหน้าต่อตา การสร้างความสัมพันธ์ มันก็เหมือนการสร้างบ้านด้วยกันสักหลังหนึ่ง จำวันแรกๆได้ไหม เราช่วยกันเลือกที่ดินผืนนั้น ที่เรียกว่าอนาคต อิฐแต่ละก้อนที่เราช่วยกันก่อ คือความไว้ใจที่เรามอบให้กัน ปูนทุกหยดที่เชื่อมอิฐแต่ละก้อน คือความรักและความห่วงใย เสาแต่ละต้นที่ตั้งขึ้นมา คือคำสัญญาว่าเราจะมั่นคง จะอยู่เคียงข้างกัน เราค่อยๆสร้างมันขึ้นมา ทาสีแห่งความฝัน ตกแต่งด้วยเสียงหัวเราะ เฝ้ารอมันเสร็จสมบูรณ์ บ้านที่จะเป็นของเราตลอดไป แต่วันหนึ่ง เรากลับเห็นภาพที่มันบาดหัวใจที่สุด เราเห็นคนที่เรารัก คนที่เราเชื่อใจที่สุด กำลังใช้ค้อนทุบบ้านหลังนั้นด้วยมือของเขาเอง ที่มันเจ็บกว่าการเห็นบ้านพัง คือการเห็นว่าเขาไม่ได้ทุบมันคนเดียว เขากำลังชวนคนอื่นให้มาช่วยกันจุดไฟเผาบ้านที่เราสร้างมาด้วยกัน ในขณะที่เรายังยืนดูอยู่ตรงนั้น คำถามที่มันติดอยู่ในใจเสมอมา และเชื่อว่าหลายคนก็เป็น คือ ทำไม ถ้าไม่รักแล้ว ทำไมไม่แค่เก็บกระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้านไปดีๆ ทำไมต้องทำลายมันทิ้ง ทำไมต้องเผาทุกความทรงจำ ทุกความเชื่อใจให้มันกลายเป็นเถ้าถ่าน เขาเดินจากไปอย่างง่ายดาย ทิ้งให้เรายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้าน และหัวใจที่แหลกสลาย สิ่งที่อึดอัดที่สุดคือ คนภายนอกมักจะบอกให้เรา move on แค่สร้างบ้านใหม่ซ่อมใจที่พัง แต่จะมีใครเข้าใจจริงๆบ้างว่า การต้องเก็บกวาดซากความทรงจำที่พังทลายด้วยตัวคนเดียว มันหนักหนาและเหนื่อยล้าแค่ไหน การต้องสูดดมกลิ่นควันของความไม่ซื่อสัตย์ทุกวัน มันทรมานยังไง คลิปนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครจมอยู่กับความเศร้า แต่อยากพูดแทนใจใครสักคนที่กำลังยืนอยู่กลางซากบ้านที่พัง ให้คุณได้รู้ว่า คุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียว ความเจ็บปวดของคุณมันจริง ความสับสนของคุณมันจริง และความรู้สึกว่าโลกทั้งใบมันพังทลาย มันก็เป็นเรื่องจริง และที่สำคัญที่สุด การที่คุณยังยืนอยู่ได้จนถึงวันนี้ ท่ามกลางซากปรักหักพังเหล่านั้น มันแปลว่า คุณเข้มแข็งมากพอแล้วจริงๆ บาดแผลจากการหักหลัง อาจทิ้งรอยร้าวไว้บนกำแพงใจ แต่รอยร้าวนั้นเองคือช่องทางให้แสงสว่างแห่งปัญญา ส่องเข้ามาถึงข้างในได้เป็นครั้งแรก